สวัสดีต่อทุกคนทานต่อวันนี้ผัดซีอิ๊ว ทำเองก็อร่อย แต่วันนี้ จะหนักหวานนิดนึงแต่ก็อร่อย จะงดทานอาหารจัดๆก่อนนะทุกคนเพราะว่าเมื่อวานนี้ทำคลิปไอ้กินกุ้งกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปอ่ะ รสมันจัดจ้านรู้สึกว่า มันจะมีเอฟเฟกต์ตามมามันเหมือนแบบเจ็บท้องแบบปวดท้องอะไรอย่างนี้แบบ ก็เลยพักก่อนกินอาหารจืดๆไปก่อนอ่ะ เนี่ย ไม่ใส่พริกไม่ใส่มะนาวไม่ใส่รสจัดมาก กลัวตายก่อนจะดังทุกคน ช่วยๆหน่อยดันๆคลิปหน่อยใครที่เลื่อนผ่านเจอคลิปก็ช่วยๆดันหน่อยแชร์ให้หน่อยกด ไลค์กดติดตามให้หน่อยนะทุกคนนะดันๆให้หน่อยคนไทยช่วยกันนะ ไม่ขออะไรเยอะขอแค่ปลายนิ้วจิ้มกดติดตามกด ไลค์กดหัวใจให้ ก็ขอบพระคุณอย่างมากแล้วทุกคน เงินทองไม่หวัง น้ำใจเล็กน้อยช่วยกันนะ คนเราอ่ะ มันมีความฝันต่างกัน อย่างเราก็มีความฝันอีกอย่างหนึ่งอย่างคนอื่นก็มีความฝันอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้น เราอ่ะต้องเคารพสิทธิซึ่งกันและกัน เพราะทุกคนอ่ะ ทำอะไรย่อมมีเหตุผลของตัวเองอยู่แล้ว นะต้องเคารพซึ่งกันและกันนะทุกคนนะ คนเราดูกันให้ดูเวลาลำบาก คนเราอ่ะมันจะทิ้งกันมันทิ้งกันตอนลำบากเลยทุกคน ตอนเวลาเราร่ำเรารวยอ่ะเรามีอ่ะ เขาไม่ทิ้งหรอกเพราะเขาต้องวางผลประโยชน์ตัวเราให้ดูเวลาที่เราไม่มีให้ดู สิ่งที่ทำอยู่เป็นการทดสอบจิตใจคนหลายๆคนเลยนะ จริงๆ มันเป็นเรากำลังทดสอบ ว่าแต่ละคนที่อยู่กับเราหรือว่าอยู่รอบตัวเราคิดยังไงกับเรา กดไลค์กดติดตามด้วยทุกคนจะดันคลิปให้หน่อย ใครกดก็ขอบคุณมาก